วันนี้มีแขกรับเชิญมา
ใช่เหรอ
ชื่อน้องแบ้งค์เลสเตอร์เขาเป็นแรปเปอร์อยู่เลียบทางด่วน
เออเยเค
สวัสดีน้องแบ้งค์เลสเตอร์เองครับผม
เจอกูวันเนี้ยมึงไงแบ้งค์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาจะเจ๋งและเก่งขนาดไหนครับไปดูนะครับ
ป่ะ
หยุด ครับผม
คุณเป็นใคร
ผมเป็นอาจารย์เก๋พารวยครับ นี่แหละครับคือน้องแบ้งค์เลสเตอร์ครับ แรปโชว์กันไปเลยดีกว่า
เออยู่ตรงนี้กับจารย์เก๋พารวยเขาบอกว่ามีแต่ความให้แต่ความโชครวยอะโชคดีโชคลาภอยู่ตรงนี้กับแบ้งค์เลสเตอร์มาเจอกับอาจารย์เก๋ก็ไม่ธรรมดาก็ฝากติดตามช่องอาจารย์เก๋พารวย
เย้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 เมื่อกี้เห็นลำอยู่
ใช่ครับ
เขาเรียกท่าลำอะไร
อันนี้คือศิลปะฟ้อนลำครับผม
จริงป่ะ
เชียงใหม่ครับผม
เชียงใหม่เนี่ยแล้วถ้าเชียงกงอะฮะ
เชียงกงก็ติดคุกครับ
อ๋อชิครเอาไก่ ไก่ไก่
เป็นไก่เป็นไก่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเด็กอ๋อเสือ เสือ ทางนู้นไอ้กล้องอยู่นู้น กิ้งก่า ขอไก่ไก่ งูงูงู
งูงู
งูดิงู งูเอ้ยเอาไว้งูสู้ อ๋อ
ให้มันคุยกับพี่เบิร์ดก่อนก็ได้
มันตึงอะไรไม่รู้พี่เบิร์ดอะ
บอกแล้วอย่ามาถ่ายตรงนี้ทำไมอ่ะกูที่กูพูดตรงคุยกันตรงนั้นก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าถ่ายตรงนี้ป้าพรเขาด่าเขาโทรมา
แบบเดียว
แป๊บเดียวอะไรอ่ะบอกว่าอย่าก็อย่าเขาด่ากูเขาไม่ได้ด่าพวกมึง
แล้วมึงจะใส่อารมณ์ทำยี่อะไรอ่ะ
ก็บอกแล้วอย่ามาอ่ะมึงไปถ่ายที่อื่นนี่
บ้านผ่านถ่ายจนเปื่อยหมดแล้ว
อ่ะมึงก็ถ่ายที่อื่นป้าพรเขาด่ากู
เกรงใจน้องบ้างวะเนี่ยเหี้ยมึง
เกรงใจเหี้ยอะไรล่ะกูไม่สนหรอกเหี้ยกูโดนด่า พอเลยมึงเลิกถ่ายเลย
ต่อไปต่อที่บ้านก็ได้พี่ได้จบไปทีเดียว
ไอ้เหี้ยแล้วมึงก็พูดดีๆเขาได้ ไม่แล้วมึงมาใส่ลมอย่างนี้เหี้ยมึงไม่เกรงใจน้องเลยเลยไอ้สัส
กูพูดแล้วอย่าไปถ่าย ไอ้เหี้ยกูบอกว่าอย่าก็คืออย่า
ไม่ก็เขาทำงานเป็นไงพี่เบิร์ด
ทำงานแล้วกูไม่ได้ทำหรอทำแทนกูเปล่า แบ้งค์กลับไปเลยก็ได้นะกลับไปเลย
เหี้ยยังไม่ถ่ายไม่เสร็จเลยมึงจะเหี้ยมึงที่ใส่ส้นตีนอย่างนี้มาใช้ใน
กูลงไม่ดีเหี้ยมึงเขาพูดมันรู้เรื่องดิ
หลายครั้งแล้วไอ้เหี้ยมันหลายครั้งแล้ว
ครั้งพ่อมึงไอ้เหี้ย
ไอ้มึงพูดดี
ผมบอกพี่เบิร์ดต้องพูดดีๆมึงก็เกินไป
ไม่พวกมึงก็เงียบไปไม่ต้องมาเถียงกู
ๆใจน้อง
รอบเดียวเกรงใจทำไมอ่ะ รอบเดียวก็รู้เรื่องแล้วนี่มึงรอบที่สามมันไม่มีแป๊บเดียวหรอกไอ้เหี้ยเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบก็อย่าไปยุ่งกับเขาแค่นั้นแหละ
เป็นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
บอก
พี่เอกกำหมัดทำไม
หน้าส้นตีนเหี้ยอะไรจะทำอะไร
แล้วก็คุยกันหลายรอบแล้วไงเรื่องนี้ว่าใจเย็นหน่อยก็ได้ใช่แล้ว
น้องเดินเข้ามา
คนอื่นเข้ามาที่เนี่ย ไม่อะไร
แบงค์เคลียร์ พูดหน่อยเผื่อพี่เบิร์ดมันใจเย็นบอกพี่นานๆผมมาที
แบงค์ไม่ต้องพี่อารมณ์ไม่ดีอย่าไป พี่อารมณ์ไม่ดีอย่า
ไม่มึงไม่ลงมาน้องไอ้เหี้ยน้องก็
มึงเงียบมึงเงียบ
น้องเขาก็มาดีๆไอ้ เว้ย เนี่ย
ไอ้แบงค์พี่ล้อเล่น
เอ็นดูน้อง
เอ็นดูรักน้อง กลัว
ใจมากครับ
อยากต่อยกันไหมอยากต่อย
พร้อมจับเลขไหมแบงค์
จับเลยจะได้กลับบ้าน เลขดีกว่าเลขหลักก่อนแบงค์เขย่าให้หน่อยเดี๋ยวพี่จับ หก
เฮ้ยโหรู้จังหวะมันด้วยเฮ้ย
เป็นนี่หว่า
5 4
อันนี้อะไรนี่อะไรเนี่ยบอก
เลขหลัก5 4 4
5 4 4
เฮ้ย
ส
วยดัง เอาเลขรองเดี๋ยวให้น้องแบงค์จับมาเดี๋ยวพี่เขย่าให้เลขรอง อ่ะ จับไปลูก3เลขบรรยากาศมันเงียบๆนะ
3
อ่ะ
5
อ่ะ
8
เฮ้ยสวยนะ เลขไหวจากอาจารย์เก๋และน้องแบงค์ โป๊ะมา5
5
2
2
เฮ้ยสวยนะ
โอเคสรุปเลขนะครับผมเลขหลักนะครับ544เลขรอง358 เลขไขว้จากอาจารย์เก๋5225ก็มีตามนี้ครับ535558434548นะครับผม
ครับ ถ้าเลขอันไปซื้อได้ที่นี่เลยครับกองสลากพลัสลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายโอนไวจ่ายเต็ม อ่ะสุดท้ายแล้วน้องแบงค์ฝากผลงานหน่อยลูก
ก็ตอนนี้มีภาพยนตร์แล้วก็ละครนะครับพยัคฆ์อรุณนะครับถ่ายทางช่อง 3 นะครับผมเร็วนี้ก็จะเป็นผลงานเพลงของไทยประจักษ์ไทยหายทองคำครับผมไหนๆก็มาอาจารย์เก๋พารวยแล้ววันนี้น้องแบงค์ก็มี แรปสดให้กับอาจารย์เก๋นะครับ
อ่ะ
โย
ไป
อาจารย์เก๋สุดหล่อใครๆก็รู้จักจากเพจผ่านอยู่ตรงนี้กับแบงค์เรเตอร์ไม่มีอะไรมากก็ขอให้อาจารย์เก๋มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจผ่านเยี่ย
เย้
ไอ้แบงค์มาลองเพี้ยนหรือมึงบิดเวียนมา
บิด
บิดไม่โตนะ
ไปอยู่กันแล้วเบรกได้
เฮ้ย
แล้วได้ข่าวว่ารับจ็อบด้วยทำอะไรอยู่ตอนนี้
ตอนนี้น้องแบงค์ขายพวงมาลัยอยู่ตลาดเลียบทางด่วนรามอินทราครับแล้วก็หลายๆทางครับผมแล้วก็ตอนนี้กำลังจะมีธุรกิจร้านอาหารเปิดกับเดอะมอลล์ครับผม
จริงมากเยี่ยเฮ้ยไปหุ้นกับเดอะมอลล์เลยเหรอ
พัชราครับผม
เจ๊เจ๊จริงวะเนี่ย เป็นหุ้นส่วนพี่พีทเลยเหรอ
ใช่ครับผม ฝากติดตาม
นี่น้องแบงค์อายุเท่าไหร่เนี่ย
ปีนี้ 19 แล้วครับ
ปีนี้ 19 แล้วมีธุรกิจเด้อดูไอ้เหี้ยดิ40แล้วเนี่ยทำอะไรอยู่เนี่ย
ค่าขาวอยู่ ไปแล้วฝากน้องแบ้งค์และเพจผ่ามด้วยตีสติงสโมกกิ้งพลังเอเวนเดย์ให้จารย์เก๋และเพจผ่ามแล้วนะไปแล้วจ้าสวัสดีครับ
ย่อชิคดาว
ย
โย่โย่
ดาวแบบเก๋พารวย
อ่ะไม่ได้เก๋พารวยแต่มีแต่ให้แต่ความรวย
รวย
พาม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 